สวัสดีเพื่อนๆทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับผมกับ Lonely Dogg นะครับ เย้ อุ้ย มีตัวอะไรไม่รู้อะเงาข้างนอกตะคุ่มตะคุ่มอยู่ด้วย และคลิปนี้เราก็อยู่กันใน Dying of Thirst นะครับ ก็คือตายด้วยความกระหายน้ำมันจะเป็นยังไงหิวน้ำตายเหรอ อะไรอย่างนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าอยากรู้พร้อมแล้วก็ไป begin กันเลยครับ โอ้โหมาอะไรอย่างนี้เลยเหรอ นี่มือคนจริงๆป่าวะเนี่ย ตัดภาพมาแปะเลยป่ะเนี่ย ถือแก้วน้ำสีแดงด้วย แล้วเราเหมือนอยู่ในห้องอะไรสักอย่าง ที่โคมไฟแม่งใหญ่กว่าตัวกูนะครับผม <laughs> ใหญ่ชิบหาย แต่โต๊ะก็ขนาดเท่าตัวเรานะ ไป คืออะไรเรา กำลังจะไปกดน้ำกินใช่ไหม เดี๋ยวขอดูแต่ละห้องก่อน นี่โรงรถบอกว่าอะไรอะ no water out there มันไม่มีน้ำตรงนั้น ข้างนอกนั่น เราต้องไปหาตู้กดน้ำสิ หิวจะตายอยู่แล้ว ไฟสวิตช์ไฟก็อันโคตรใหญ่เลยนะครับ ใหญ่เท่ามือเลย ใหญ่กว่ามืออีกเนี่ย ดูดิ แต่ก็เปิดไม่ได้อะ อย่างมืดเลย นี่อะไรเนี่ย Parent room ห้องพ่อแม่เราเหรอ ฉันไม่อยากจะปลุกเขาเลย เราก็ไปหาน้ำของเราเงียบๆดีกว่าที่ตู้เย็น เหมือนเราตื่นขึ้นมากลางดึก แล้วก็หิวน้ำ ก็จะกำลังจะไปกดน้ำที่ตู้กดน้ำนะครับ ในห้องครัว ว้าว เนี่ยเรามาถึงห้องครัว ต้นไม้ดีกว่านะ ตรงเรื่องเกมก็น่าจะเป็น ทำไมตู้ ปลามันอควาเรียม ฉันให้อาหารปลาไปแล้วเมื่อเร็วๆนี้น่ะ หวังว่าปั๊มออกซิเจนจะยังใช้ได้อยู่นะ ยังไม่พังนะ นี่ห้องอะไร front door ประตูหน้าบ้านเลย อันนี้คือประตูหน้าบ้านนะครับ ฉันจะไปไหนล่ะ ฉันต้องไปที่ตู้เย็นสิ เพื่อไปกินน้ำ โอเค My Game Console เครื่องเล่นเกมคอนโซล บางครั้งอาจจะมีปัญหาแน่ ถ้าเล่นเกมดึกเกินไปอะไรเงี้ย เดี๋ยวแม่ด่านะ แม่ได้ยินแม่ออกมาด่าแน่ ไม่ควรเล่นเกมดึกนะครับ โอเค เดินดูรอบๆอีกสักแป๊บหนึ่ง ฉันไม่อยากลองน้ำกินจากก๊อกเลย ตู้เย็นน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่านะ โอเค โอเค อ่ะ โอเค บ้านเราก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปกดน้ำกันเลยดีกว่า เติม ผมทำไมผมรู้สึกแปลกๆวะ โห ทำไมแก้วมึง เฮ้ย มีใครยืนอยู่ตรงนั้นอ่ะ อุ้ยเชี่ย เสียงกาน้ำโคตรน่ากลัว เฮ้ย โอ้ย ปิดปิดปิดต้มอะไรตอนนี้ เดี๋ยวพ่อแม่ตื่น ใครมายืนอยู่หลังกู รีบเติมน้ำรีบไปรีบกิน เฮ้ย ไม่มีอะไรใช่ไหมเอ้า มันปิดประตูแล้ว ไฟกูปิดทำไมเนี่ย เปิดสิ ใครไม่รู้มันยืนอยู่ข้างนอกกันน่ะ กดให้เต็มเร็ว เร็วเร็ว เกิดอะไรขึ้นกับตู้ปลาของฉัน ปั๊มน้ำพังเหรอ ใช่ไหมเนี่ยโอ้โห ออกซิเจนแบบพุ่งขึ้นเร็วมาก แก้ไขก่อน เดี๋ยวปลาตาย ปลายังอยู่ใช่ไหมโอเคปลายังอยู่ดี กูแค่จะกินน้ำทำไมปัญหามันเยอะจังวะ ไม่เข้าใจ มันไปยังมันยังไม่ไป กดน้ำต่อโหกดระยะไกลด้วยกู กดแบบจิตสัมผัส ทีวีเป็นอะไรอีกอะ พอเถอะกูกลัวแล้ว จะรีบไปปิดเดี๋ยวนี้แล้วครับ โอเคโอเค ปิดแล้ว ออกหน้าประตูบ้านได้ไหมอะ จะไปไหนล่ะก็ออกไปสิ ยังต้องกดน้ำอีกเหรอ ตัวอะไรวะกูกลัวแล้วครับพี่ มันหลบเข้าไปในนี้แล้วก็หายไปเลย มันล้อหลอกเรา เติมน้ำไม่เต็มเร็วๆรีบกิน เรามาอยู่ข้างนอกแล้ว เข้าห้องแล้วครับไม่ทะเลทลายออกมากลางดึกแล้วครับ กลัวแล้ว เร็ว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 รีบเข้าห้อง ไหนห้องเราเนี่ย ปิดประตูปิดปิด เอา ยังไงต่อนอนเหรอยังไม่ได้กินนะ จบครับเพื่อนๆที่หิวน้ำตอนคืนก็ระวังไว้นะครับในยามที่คุณลงมามืดๆแอบเปิดตู้เย็นจะมีอะไรบางอย่างอยู่ข้างหลังเพื่อนๆก็ได้นะครับ <laughs> ล้อเล่นนะครับก็จบแล้วครับสำหรับ Dying of Thirst นะครับถ้าชอบก็กดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดผลงานใหม่ๆของผมแล้วก็ขอบคุณที่ดูคลิปนี้มาจนจบนะครับสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ กูแค่จะกินน้ำทำไมปัญหามันเยอะจังวะไม่เข้าใจกูแค่จะกินน้ำทำไมปัญหามันเยอะจังวะไม่เข้าใจ